พร้อมแล้วขึ้นรถเลยครับเราจะพาทัวร์สำหรับชมรมคนรักตัวเลขนะฮะอ้าวที่แรกนะครับเริ่มกันที่วัดศรีทรงธรรมอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับชาวบ้านเขาไปร่วมขบวนแห่รูปหล่อไอ้ไข่แล้วก็รูปปั้นหลวงปู่ทวดเพื่อย้ายไปยังศาลาหลังใหม่หลังใหญ่กว่าเดิมครับบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการทอดผ้าป่าแล้วก็จุดประทัด
<laughs>
10,000 นัดด้วย สิ้นเสียงประทัดเท่านั้นแหละครับทุกคนที่อยู่ในงานนะครับต่างกรูกันเข้าไปดูเลขปลายประทัดเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชครวมทั้งส่องเลขทะเบียนรถกระบะที่ใช้ขนย้ายไอ้ไข่มาด้วยนะครับลองไปดูนะครับว่าทะเบียนรถเป็นทะเบียนอะไรกันปิดเดี๋ยวปิดผมอ่านให้ฟังถ้างั้น
ครับ
ทะเบียน 6กไก่พสำเภา7679กรุงเทพมหานครครับ
นี่ฮะ นะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดแพร่นะครับที่วัดกิ่วนาคที่อำเภอร้องกวางนะฮะซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนดอยเนี่ยก็มีพระธาตุขนาดใหญ่นะครับพันรอบด้วยรูปปั้นพญานาคพญานาคราช7เสียนสีเขียวก็มีชาวบ้านไปไหว้ขอพรกันตามความเชื่อแหละครับโดยเฉพาะด้านข้างองค์พระธาตุนะซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นวังพญานาคก็จะมีก้อนหินใหญ่นะครับที่ชาวบ้านเนี่ยไปส่องหาเลขเด็ดกันด้วยนะฮะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยก็มีคนโชคดีถูกรางวัลไปหลายใบนี่ก้อนหินก็เป็นสีขาวไปหมดเลยนะฮะโดยพระอธิการจำเริญกิติสังวโรเจ้าอาวาสนะครับบอกว่ารูปปั้นพญานาคเนี่ยนะฮะที่พันอยู่รอบองค์พระธาตุมีทั้งหมด29ขดรวมความสูง25 เมตรชาวบ้านก็เชื่อกันว่าพญานาคราชจะช่วยคุ้มครองคุ้มภัยแล้วก็ให้โชคลาภสวยงามนะคุณนะ
โอ้สวยมากค่ะ
สวยมากๆเหมือนกันนะฮะอลังการดีครับ
ต่อกันอีกหนึ่งที่ค่ะ พากันไปที่วัดทุ่งแฝกในอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ชาวบ้านเนี่ยชวนกันไปไหว้ขอโชคขอลาภต้นโพแปลกทีเดียวค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีใบสีขาวนวลค่ะ แล้วก็มีใบสีชมพูด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูต้นโพกันนะ เนี่ยแหละต้นนี้แหละ
นี่ไง
สีสวยจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
สวยงามมากๆ แปลกตาจริงๆค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่ข้างวิหารหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุเนี่ยกว่า 300 ปีนะคะ ชาวบ้านบอกเลยค่ะว่าต้นโพต้นนี้มีความสูงราว 10 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1 เมตรครึ่ง แผ่กิ่งก้านแตกแขนงปริใบสวยงามสะดุดตาจริงๆ
อืม
ทำให้ชาวบ้านเรียกขานกันว่าโพเงินโพทอง ซึ่งชาวบ้านมักจะมาขอเลขเด็ดนะคะ ด้วยการเสี่ยงเซียมซี เมื่อวานเนี้ยค่ะ ก็มีนางพรเพนผิวพันธ์อายุ 55 ปี
จ้ะ
มาเสี่ยงเซียมซีเหมือนกัน และเขาได้เลขไป 2 ตัวนะคะ เป็นเลขที่ตรงกับเลขก้านธูปเพียงแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเลขอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมจ้องกันดูเอานะ
อ่า ฮะ
ชาวบ้านต่างฮือฮากันยกใหญ่เลยพอเห็นเลขตรงกันเนี่ยนะ
ครับ
สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงลุ้นรางวัลกันในงวดนี้แหละค่ะ
อ๋อ นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วนะนี่นะ
อ่า
ค่ะชัดทีเดียว
ครับ ส่วนที่หลังวัดโบสถ์ราชศรัทธาครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองมีชาวบ้านแวะไปส่องหาเลขแล้วก็ไหว้ขอโชคลาภจากแม่ย่าตะเคียนคู่ซึ่งยืนต้นตายพรายนะครับพรายเป็นยังไงคือตกน้ำมันไหลเป็นทางตรงกลางลำต้น แล้วจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเสื้อสีน้ำตาลนะกางเกงสีดำเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะเห็นนี่คนนี้
ครับ
อ๋อเนี่ยนะคะ
คล้ายถูกแฝงร่างร้องตะโกนลั่นบอกใบ้เลข2หลักออกมานะฮะสร้างความฮือฮาแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับและแน่นอนฮะชาวบ้านก็ไม่พลาดนะครับรีบเอาเลขนั้นน่ะไปซื้อลอตเตอรี่กันอย่างคึกคักทีเดียวคุณผู้ชมครับต้นตะเคียนคู่แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาเป็นต้นตะเคียนคู่ขนาดใหญ่นะฮะ3คนโอบสูงประมาณ40เมตรได้ชาวบ้านเชื่อว่าอายุมากกว่า100ปีครับพี่บุ๊คครับ
ครับปิดท้ายกันที่อาสมฤาษีเนรท่าพุทธคุณนะครับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะที่นี่ก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยไปกันเยอะเลยไปไหว้แล้วก็ขอเช่าวัตถุมงคลพร้อมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกันตลอดทั้งวันนะครับด้านของเฮงเฮงเชิญยิ้มลูกชายของคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้มนะฮะนักแสดงตลกชื่อดังก็แวะไปครับแวะไปกราบพระอาจารย์แล้วก็ไปขอเลขเด็ดไปหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนรพร้อมทำพิธีอาบน้ำมนต์หมื่นวัดแล้วก็เจิมหน้าผากต่อเส้นวาสนาเดี๋ยวนี้หลายคนชอบทำพิธีต่อเส้นวาสนานะคุณ
ใช่ค่ะ
ต่อเส้นลายมืออะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดถุงเงินในฝ่ามือเพื่อเสริมดวงรับทรัพย์นะครับเฮงเฮงเชิญยิ้มเนี่ยบอกว่าเมื่องวดก่อนถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้า3ตัวและเลขท้าย3ตัวรวม6ใบได้รับเงินรางวัลไปหลายหมื่นบาทนะครับทีนี้ก็ต้องแวะมาแก้บนแล้วก็ส่องหาเลขชุดใหม่แล้วซึ่งตัวเลขโสรสสรตะในอ่างน้ำมนต์มีด้วยกัน6ตัวคุณผู้ชมฮะนี่ดูก็เห็นกันชัดๆว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ
พี่บุ๊คพอจะดูให้ผมได้ไหมว่าผมมีไหมในเส้นวาสนาเนี่ย
โอ้โห ไหนในมือเหรอ
ฮะเนี่ย
พี่เบิร์ตเดี๋ยวนี้เขาชอบไปทำพิธีนะเหมือน
เหรอ
วาดเส้นวาสนาหรืออะไรเพิ่มเติมอ่ะ
อ่า ใช่แล้วก็แปะทองอะไร
โอ้
เออนะ
ตามมา
ฮะ